จ้ามื้อนี้พ้อกันอีกมื้อหนึ่งมื้อนี้พาย่างมาไกลกว่าเก่า จ้ะ มื้อนี้มี เพื่อนบ้านมานำ <laughs> จะสิพาย่างเบิดขาคลองมาจ้ะเนาะ สักครู่หนึ่ง ฮ่า
Okay.
yes งามจ้ะ เพิ่นก็สิจอดไว้สิเนาะแล้วก็สิ พากันอยู่ในเรือ แต่ว่าตรงนี้คือสิเป็นอู่ต่อเรือบ่ เป็นหวันเพิ่นจอดเรือเนาะคือจังบ้านเฮาก็สิว่า ท่าเรือเนาะจ้ะเนาะ ถนนเป็นหลุม ถนนนี่สำหรับคนย่างกับมอจักรยาน บ่มีรถใหญ่ขึ้นมาเนาะจ้ะ ไว้สำหรับคนย่าง กับจักรยานย่างออกกำลังกาย
My uh, my friend lives on one of these.
I look this
I just saw them, I thought, hey, up, should be into them.
flower นะ ดอกไม้งามงาม What's the name flower? เป็นดอกไม้ข้างทางเนาะจ้ะ
No drop.
งาม Snowdrop Like สวยมาก สวยงาม
Now count them.
อ๋อ จ้ะ ใกล้ เริ่มบาน Snowdrop ซื้อไหม จ้ะ เป็นฟาร์มเนาะ บรรยากาศฟาร์มเขาเลี้ยงแกะ แต่ว่ามื้อนี้บ่เห็นมีแกะใส่เขาเอาเข้าคอกไปแล้ว
Hello. New nursing home.
อ๋อ
Care home.
สิเป็นภูเขาเป็นอหย่างไปซะเนาะ บ้านเพิ่น ย่างเบิ่งวิวเบิ่งธรรมชาติ ออกกำลังกายไว้พร้อม
It's a nice one, isn't it?
Right. Nice.
Nice.
Yeah. งามเนาะจ้ะเบิ่งดีมีระเบียบน้ำบ้านเพิ่นก็ สะอาด
You can hire them
บ่มีสังขยะ
for holidays.
จ้ะ รอบนี้รอบที่สองแล้ว สิเป็นจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็สิเปิด น้ำมันก็สิ เปิดแล้วก็ น้ำมันก็สิค่อยไหลลงมา เรือก็สิลงมาตามน้ำนั่นเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่า อ่าล็อกหนึ่งล็อกหนึ่งพอดีกับเรือเนาะจ้ะเนาะ
I'm dying for a wee. And I go down there behind there. You know what I mean?
ไร <laughs> คนย่างเป็นหมู่ อัน มัน กะ
Another wee down here.
งาม งามดี จ้ะ เป็นจั่งซี้เนาะ พอเพิ่นเปิดน้ำมันก็สิไหลไหลลงมาส่ำกัน เรือก็สิค่อยลงมา แต่ก็ค่อยมาเปิดอีกล็อกหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่ามาบ่พ้อมื้อใดเพิ่นนั่นเอาเรือลง มันสิมีมื้อ อาทิตย์ละเทื่อหรือสองเทื่อนี่เนาะจ้ะเนาะเพิ่นเอาเรือลง แต่ว่าเฮามาบ่พ้อมื้อเพิ่นเอาเรือลง สิเป็นล็อกล็อกจั่งซี้เนาะลงเทื่อละชั้นเทื่อละชั้นเทื่อละชั้น ชั้นสุดท้ายก็สิมาจบตรงนี้ เนาะ เปิดเทื่อละชั้นเทื่อละชั้นเรือก็สิลงเทื่อละล็อกเทื่อละล็อก
Just to show, there's all water in the under them stones. They're all coming out there.
เออ น้ำไหลออกในหิน พอนี่แล้วพอคนลงมาหอด ล่องเรือพวกกสิพายเรือไปตลอดต่อนะจ๊ะเนาะคนขึ้นก็ขึ้นตามจังซี่ละจ้ะ ปล่อยให้น้ำไหลลงมาก็เอาเรือขึ้นเวลาลงก็ปล่อยน้ำไหลลง แล้วก็เอาเรือลงเวลาขึ้นก็ปล่อยน้ำให้มันขึ้นสูงแล้วก็เอาเรือขึ้นทีละสั้นทีละสั้นเนาะจ้ะเนาะ ย่างหลายก็เมื่อยเนาะพี่น้อง พากันแลนขึ้นเมื่อกี้เมื่อย
Sorry?
Talk about Thai and
<laughs>
so far now today walk.
What day are we on today? Is it Monday or Tuesday?
Tuesday.
Tuesday.
ให้นั่นกับพ่อกันเอา อี พี หนาเนาะจ้ะเนาะ อี พี นี่ก็แค่นี้นะจ้ะ พามายางมาเบิ่งออกกำลังกายให้พร้อม นี่ยังกะสิให้เบิ่งเนาะพี่น้อง บ้านเมืองคน จ้าสวัสดีจ้าขนาดแค่นี้แหละเด้อจ้าเด้อพอกันอีพีหน้า